สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม King of Crabs นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับทุกคน เออเดี๋ยวเราไปดูว่าตอนนี้ปูเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ ตัวนี้โหดนะ ค่อนข้างที่จะโหดอยู่ เนี่ยเดี๋ยวให้ดู เนี่ยพลังโจมตีเยอะนะ ห้าร้อยกว่าเลย คือตัวนี้อ่ะมันยังสู้ไม่ได้นะทุกคน ตัวนี้ก็ห้าร้อยกว่าเหมือนกันแหละ แต่ว่า ตัวนี้เยอะกว่าเนาะ
วันมันดึง
อ่า เดี๋ยวเราเอาตัวนี้เล่นดีกว่านะครับทุกคน โอเคครับ ปูน้อยแสนประชนภัยมาแล้ว มาไม่มาเจอฉลามเจอกุ้งเนาะ อันนี้คือผมปรับเสียงลดลงแล้วนะครับทุกคน แต่ปูเล็กปูน้อยผมกินได้อยู่ จัดการปูเล็กปูน้อยได้อยู่โอ้ยตัวตัวนี้ตัวใหญ่ครับ อย่าไปยุ่งกับมัน โอ้โห ยุ่งกับมันไม่ได้นะครับทุกคน นี่ไอตัวนี้ได้อยู่มา เรามาวัดกันดีกว่ามา เออ มา ตัวเนี้ยตัวเท่ากันได้อยู่ นี่ โอ้โห โอ้โห อันนี้ตัวใหญ่นะครับ นี่คือผู้เล่นด้วยกันนะ เมื่อกี้ตัวใหญ่ๆอ่ะ ตอนนี้ ความอะไรจะเดินเติบโตผมน้อยอยู่เนาะ เนี่ยมันอยู่แค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอง แต่ก็ตัวพวกนี้ได้อยู่หมดแหละ ได้หมดแหละ ไม่เป็นไร วัดตัวต่อตัวได้หมด แล้วเราก็กินพวกอ่าอะไรลูกอมเนาะ น่าจะเรียกลูกอมแหละ โอ้ฉลาม อย่าไปยุ่งกับมันนะครับ ฉลามอ่ะ ยุ่งกับมัน เรามายุ่งกับปูด้วยกันเองดีกว่า นี่มาวัดกันเลยเนี่ย ได้อยู่ ได้อยู่นะครับ วัดอะวัดกัน นี่ไง เป็นไงล่ะครับ กินให้หมดนะครับ ลูกอม โอ้ย จะมาเกะกะทำไมเนี่ย อืม ตัวใหญ่ก็เกะกะจังเลย เฮ้ย เดี๋ยวเอาของก่อน เอาของก่อนทุกคน ขอ ขอ โอ้โห โล่ เออ ขอโล่หน่อย โอ้โห โอ้โหครับ นี่ครับ โอ้โห ตัวใหญ่ครับ ไม่ไหวครับ หนีก่อนนะครับทุกคน เออว่ะ นี่หนี หนี ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ไม่ไหว ตัวใหญ่สู้ไม่ไหว โอ้ใหญ่ไป ใหญ่ไป ใหญ่เกิน นี่เลยเนี่ย เออ เราได้นี่แล้ว ตีดิ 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 เออ เป็นไงล่ะ ปูเนี่ยเราจัดการอย่างเดียวได้เลย ตอนนี้ขนาดตัวอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ ตรงนี้เราก็กำจัดมันได้อยู่ไม่ต้องกลัว ผมลดเสียงลงมันค่อนข้างที่จะโอเคกว่านะครับทุกคนตอนนี้ก็คือ คุยกันได้ คือรู้เรื่องเนาะ เพราะว่า part แรกเนี่ยรู้สึกว่าตัวเกมนะ เออ ตัวเกมเนี่ยมันจะเสียงดังกว่านะครับ มันก็เลยค่อนข้างที่จะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ปลาซิวปลาสร้อยพวกนี้ต้องกินเหมือนกันนะ ฉลามตัวเล็กเราจัดการได้อยู่ เนี่ย ลูกฉลามเนาะ เออ ตอนนี้เราห้าสิบห้า เอ่อ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรากำจัดกุ้งได้แล้วนี่ แล้วก็ปูไอ้ตัวเนี้ยสีชมพูจัดการเลย ไอ้ปูตัวนี้ลองดูดิ ลองดู โอ้โห โอ้โห ไม่เอาครับ มีฉลามด้วย อย่ามายุ่งกับมันเลย นี่เรามายุ่งกับตัวนี้ดีกว่า นี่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  อ่า ตรงนี้มีค่อย มีเหรียญด้วยนะครับทุกคน เต่าตัวเล็กจัดการให้หมดเนาะ โอ้โห โอ้โห ไม่เอาครับ ไม่สู้ครับ โอ้โห โดนครับ โดนครับ เป็นไงล่ะ โอ้โห เป็นไงครับ ตาย โอ้โห ไอ้นี่ใหญ่ ตัวใหญ่มากเลย โกงมันโกงเนาะ จะพยายามจะไม่ไปใกล้ๆกับตัวใหญ่นะครับทุกคน เราจะไปสู้กับตัวเล็กก็พอ เฮ้ย กินโดนัท โดนัท มีโดนัทให้กินอยู่ โห พวกเนี้ยเนื้อปูอร่อยเลย โห กินฟรีๆเลย เฮ้ย ตรงนี้มีกล่องครับทุกคน เอากล่องก่อน อ่า ได้อะไร โอ้โห เป็นไงล่ะครับ มา ขวด ขวด ขวดฟาดไปเลยครับ ขวดฟาดไปเลยครับ ขวดฟาดไปเลยครับทุกคน มาดี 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 ขวดแป๊บ ขวดแป๊บ แป๊บเดียวแตก นี่ แป๊บเดียวหงาย แป๊บเดียวหงาย เอาให้หมดเนาะ โอ้ย พวกนี้มีอาวุธแล้วอ่ะ ดูดิ เรายังมีแค่ขวดเปล่าอยู่นะ ขวดไออันเดียวเนาะ ตัวอื่นเนี่ยเขามีโล่หมดแล้วนะ เออ เต่าเหรอ เต่า โอ้ย โอ้โห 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 สู้อ่ะ เต่าสู้อ่ะ โอ้โห โอ้โห ได้ป่ะเนี่ย ได้ป่ะเนี่ย อือหือ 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 เอาดิ อีกนิดนึง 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 นาน เป็นไงล่ะ โอ้สู้ดิ เรา เราอย่าสู้ดิ เฮ้ย เราอย่าลุมดินะน้อง มา เดี๋ยวเดียวมา เมื่อกี้ ยังไง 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 อ่า มาเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว ขนาดตัว ขนาดตัวตอนนี้เราได้แล้วเนี่ย จัดการกุ้งดีกว่ามั้ง กุ้งอ่ะ น่าจะได้อยู่ กุ้ง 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 ปูเอาเหรอ ปูเราเอาเหรอ เราอ่ะ อ่า ยังไงล่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ก่อน นี่เราโดนัทพวกนี้กินได้นะ แล้วก็ฟาดไปดิ ฟาดไปดิ ฟาดไปดิฟาดไปดิฟาดไปดิ หอยพวกนี้กินได้หมดนะทุกคน เออมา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 ใครอยากลองใครอยากลองไม้หน้าสามมา กุ้งอยากลองไม้หน้าสามก็จัดไปสิครับ อยากลองไม้หน้าสามใช่ไหมครับจัดไป จัดไปครับไม้หน้าสามอ่ะนี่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 เป็นไง นี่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 เป็นไงแล้วครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้ว เราต้องเอาอาวุธก่อนนี่เราเอาอาวุธก่อนนี่ไม้หน้าสามเป็นไงไม้หน้าสามเป็นไงแล้วครับเป็นไงไม้หน้าสามอ่ะฉลามก็ฉลาม อ่าเป็นไงแล้วครับฉลามก็โดนอ่ะ เฮ้ยตรงนี้มันห้าวเหรอเราอ่ะเฮ้ยตรงนี้มีของอ่ะ โอ้ได้เราได้นี่ว่ะ ไม้ตีปิงปองทุกคน เราได้ไม้ตีปิงปองกันแล้ว มาดิกุ้งก็หวดดิมาโดนไม้ปิงปองเป็นไงล่ะ ตอนนี้ขนาดเราอยู่ที่แปดสิบห้าแล้วนะ เออ ได้แล้วแหละคิดว่าน่าจะไฟท์กับคนอื่นได้แล้วแหละ นี่เลยครับตอนนี้มั่วอยู่ตรงนี้เลยครับไม่เป็นไร เราก็อาศัยจังหวะตีช่วยเขาเนาะเออ เรามีไม้ปิงปองก็ได้เปรียบนะทุกคนอืมเอาตอนนี้ไม่มีแล้ว เอาเอานั่นไงนั่นไงเจอบอสใหญ่เป็นไงล่ะ โอ้โหเจอตัวใหญ่ครับเมื่อกี้นี่ยังไงล่ะตัวเล็กตัวน้อยเอาหมดตอนเนี้ยอืมอืมอืมยังไง ฉลามใช่ไหมฉลามใช่ไหม ฉลามใช่ไหมฉลามใช่ไหมปูใช่ไหม ปูใช่ไหม ปูพันเดียวกันใช่ไหมเออจับไปดิ เฮ้ยอย่าหนีอย่าหนีเราอย่าหนีเราเราอย่าหนีแน่จริงอย่าหนีน้อง ตรงนี้เอ้ยอาหารเยอะทุกคนตรงเนี้ย อาหารเยอะนะครับเราต้องกินกินก่อน มาดิโอ้โหเรามีอะไรอ่ะโอ้โหเรามีขวดเหรอ โอ้โหมีขวดทุกคน เออว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเราจัดการตัวใหญ่ดิ ตัวใหญ่น่าจะจัดการได้หรอก นี่เหรอเรามาลุมกันดีกว่ามาเรามาลุมกันดีกว่าเฮ้ยตรงนี้มีกล่องทุกคน เราจัดการตัวนี้ก่อน มาดิ เอานี่ก่อนนี่แล้วก็ตรงนี้ เฮ้ยเราขอดิเฮ้ยเฮ้ยเราขอดินาย โอ้ไม่ได้ครับทุกคนมันไม่ให้เนาะ ไม่ให้ไม่เป็นไร เราตัวใหญ่พอที่จะสู้เขาได้อยู่นะ อันนี้ก็สู้ได้อยู่เนี่ย นี่นี่เรามีมีดเฉยๆเราอะไม่งั้นไม่เก่งพอหรอก โอ้โห ตัวนี้ตัวบักเอกเลย กุ้งดำกุ้งดำนี่ กุ้งแม่น้ำดำ เอาเปล่าเอาเปล่าเฮ้ยเอาดิต้องเอาแล้ว งานนี้ต้องเอาแล้วทุกคน โอ้อันนี้ก็ต้องเก็บต้องเก็บต้องเก็บแล้วตอนนี้เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้ว เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วเราต้องได้แล้วตอนเนี้ย ทุกตัวเราต้องได้หมดแล้ว ไฟหมดไฟหมดนี่เอาของก่อน ไม่รู้ได้อะไรโอ้โหมีแต่คนแย่งอ่ะทุกคน ไอ้พวกนี้ชุดมาเปิด เป็นไรเรามือเดียวๆเราก็สู้ได้ไม่เป็นไร เราเดียวๆเราก็สู้ได้นี่ มาเด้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  มาไอ้ปูตัวนี้มาเด้มาเด้ครับมาเลย มาเด้มาเด้มาเด้สู้ไหมสู้ไหมเราอะอืมยังไงล่ะ เป็นไง โบเบอเบออืมเป็นไงล่ะครับ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วครับทุกคนเออ มาดิครับเรากล้ามใหญ่เฉยๆอะ เดียวๆอะวัดกันปะล่ะ วัดกันปะล่ะวัดกันปะล่ะ วัดกันปะล่ะ วัดกันปะล่ะ วัดปะล่ะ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  เออ วัดกันไหมน้องวัดกันไหมน้องเดี๋ยวก่อน โอ้ยตรงนี้มีนวมเอาก่อน เอานวมนวม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับขนาด เออเราจะพยายามให้มันถึงร้อย อ่าเราจะพยายามให้มันถึงร้อยนะครับทุกคน พยายามให้มันถึงร้อยนะครับ ตอนนี้ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้ว อ่าใครบอกว่าปูดำเนี่ย จะชนะไม่ได้ เออปูดำก็แก่งเหมือนกัน มาดิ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  โอ้ยตรงนี้ตัวเก่าแล้วเราอะหืมเป็นไงล่ะตัวเก่าไหนโอ้โห เดี๋ยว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  นี่มันตัวใหญ่เหรอเดี๋ยวก่อน น่ากลัวทุกคน ใช่ไหมโห เฮ้ยแต่ตรงนี้อาหารเยอะเลย เออ โหมันไฟกันตรงนี้ มาดิมาดิโหได้ปะเนี่ยได้ปะเนี่ยได้ได้ดิได้ดิได้ดิเป็นไงล่ะ มาดิครับกุ้งก็มาเลยครับ นี่ไงกุ้งก็โดน มาดิไม่ต้องทะเลาะกัน มาทะเลาะกับผมนี่ เป็นไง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  โอ้ตัวใหญ่แล้วครับ ตอนนี้เราเป็นปูยักษ์แล้วนะครับตอนนี้ ราชาแห่งปูชุกกระเต่าเป็นไงล่ะ เก้าสิบเจ็ดแล้วนะครับขนาดอะ เราเหมือนจะไฟกับเขาได้นะตอนเนี้ย นี่ไฟกับเขา เรามีโล่นะครับโล่กระดองเต่าเนาะ เออโล่กระดองเต่าไม่ต้องทะเลาะกันตายหมดไม่ต้องกลัว เออไม่ต้องกลัวได้ตายกันทุกคนไอ้ไม่ใช่ทุกตัวดิ เออได้ตายกันทุกตัวเลยไม่ต้องกลัว เฮ้ยนายมีอาวุธเฉยๆนายมีอาวุธเฉยๆนายอะไม่งั้นไม่งั้นโอ้ผมตายครับ จบเกม โอเค ได้อันดับที่เท่าไหร่ไม่รู้ไม่ไม่ทันได้ดู อันดับที่หกครับทุกคนโอ้โหสุดยอดมากเลย ตอนนี้เนี่ยเรามีอันดับขึ้นมาใช่ไหมเราสะสมนะเดี๋ยวเราไป เอาของสะสมกันดีกว่า เอ็กซ์ พี เนาะได้ไอ้ปูไซส์ S ขึ้นมาโอเคเติมเงินเราไม่ต้องเติมนะ เราใส่ฟรีนะครับเราไม่ต้องเติมเกมนี้ก็เป็นเกมฟรีนะครับนั่นแหละ เออตอนนี้เนี่ยเอ่อความแข็งแกร่งเนาะแล้วก็พลังโจมตีนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ยังไม่มีอัพตัวนี้อัพมาสามอยู่ อัพมาสามผมเพิ่มตรงนี้ไป อ่า เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบซิห้าเก้าสี่ สี่สามหนึ่ง ห้าเก้าสี่ตัวนี้ฮะ ไม่ใช่ ตัวเมื่อกี้อาจจะแข็งแรงกว่านะเออ โอเค เดี๋ยวตัวเดิมแหละทุกคน ขนาดเริ่มต้นใช่ไหมเดี๋ยวก่อน นี่ขนาดเริ่มต้นสิบห้าใช่ไหม นี่ขนาดเริ่มต้นสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์โอเคไม่เป็นไร โอเค มามาเลย เราเป็นปูตัวเล็กเราต้องจัดการตัวเล็กก่อน เราจัดการตัวเล็กเราก็กินอาหารด้วย ยกดัมเบลด้วยอ่าเอาเหรียญเอาเหรียญทองด้วยเมื่อกี้ แล้วก็เราควรเอาอาวุธนะเราควรมีอาวุธไว้ป้องกันตัว อ่านี่เราได้อะไรโอ้โห ปืนอัสก้านี่ปืนอัสก้า ดูนะเห็นไหม แตกเลยนะครับทุกคน เออเจ๋งเจ๋งนี่โอ้โหบอกเลย ใครโดนเนี่ย ดอกเดียวแตกนะครับอืม ตัวยงตัวใหญ่เอาหมดนะตอนเนี้ยได้หมด มาดิมามา มาดิมามา โอ้ไม่มีเราทุกคน เราต้องเราต้องไปหาอาวุธเรา เออ มันสู้ใครไม่ได้นะครับทุกคนตอนเนี้ย คืออาศัยแบบไปกับอ่าเขาเรียกอะไรนะพรรคพวกเนาะ เออไปกับพรรคพวก ไปกับพรรคพวกดีกว่า นั่นแหละอันนี้ฉลามใช่ไหมเราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน เราไปตีตัวเล็กตัวเล็กตัวนี้ก่อนตัวเล็กตัวน้อยก่อนนะครับทุกคนเออ อันนี้มันโดนใช่ไหมเนี่ย โหนี่ไฟกันอยู่ครับทุกคน น่ากลัวน่ากลัว โห โอ้โหมีตัวตัวใหญ่ๆไปเอ็กไปเอ็กอยู่ตรงนี้ครับ แต่ไม่เป็นไรเรากินก่อนเนาะเราจะได้ตัวโตไวขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับทุกคน ตอนนี้เอากล่องก่อนนะครับมีของอะไรดีเปล่า อ่ามีปืนอัสก้าสี่นัด เอาไปดีฉลามเลยเมื่อกี้ห้าวเหรอเราอะเอาเหรอเราเอาเหรอ เราเอาเหรอเราอะหืม เอาแล้วสิมามาบุกดีมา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 โอ้ไม่ได้นะครับไม่ได้อืม ไม่ได้นะครับไม่ได้เมื่อกี้ตัวใหญ่เกิน เราแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่เลย ไปอาหารสู้กับตัวใหญ่เนาะเราก็สู้กับกุ้งพวกนี้ได้อยู่ เนี่ยขนาดกุ้งยังเกือบตายทุกคน เออเดี๋ยวก่อน เอาของกันดิ มาดิมาดิเราได้เกาะด้วยเนี่ยเราได้อันนี้ด้วยฟัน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  ฟัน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 หูฉลามฟันหูฉลามฟันหูฉลาม แล้วก็กินให้หมด โอเค โอ้ยตัวนี้มันตัวยักษ์นี่หว่าแต่เป็นเพื่อนนะ จัดการเพื่อนจัดการจัดการเออ สวยสวยสวย เอาดิเอาดิเพื่อนเอาดิเพื่อนเอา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 ดิเพื่อนเอาดิเป็นไงล่ะ ปูเหรอปูเสฉวนเหรอใช่ไหมเขาจะปูเสฉวนเปล่า จะไปสวนแล้วปูอ่ะ อ่าเป็นไงล่ะมามามาดิ ตอนนี้ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับอืมค่อนข้างที่โอเคแล้ว เดี๋ยวเราผมขอนี่ก่อน นี่มา มาดีเมื่อกี้ห้าวเหรอเราอะเออ โดนไปสิครับ โดนไปสิโดนไปสิ โอ้ยกุ้งโอ้นี่นี่กุ้งยักษ์นะกุ้งมังกรนะ แต่เป็นคนนะเป็นไอ้ผู้เล่นด้วยกันเองไม่สามารถทำอะไรได้ มาดิเรามีอะไรอ่ะเรามีมีดเหรอเรามีมีดเหรอ เจอไอ้ลูกตุ้มเป็นไงเออเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปตีฉลามดีกว่า ฉลามใช่ไหมเราฉลามใช่ไหม เราฉลามบุกใช่ไหม เออยังไงเดี๋ยวก่อน เราฉลามบุกใช่ไหมเมื่อกี้อ่ะเป็นไงล่ะ ฉลามบุกก็โดนอ่ะมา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 ปูน้อยปูอะไรเอาหมด ตอนนี้เกาะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอานี่ก่อนเอาไม้ก่อน มาเอาไม้หน้าสาม มาปูเสฉวน มาดีมาดีปูเสฉวนเดี๋ยวมาดิมาดีมาดีเป็นไงล่ะ กินปลาสร้อยเนาะสามสิบตัว quest ผ่านแล้ว โอเคเรามี quest ผ่านหนึ่ง quest เนาะ ตอนนี้ขนาดเอ่ออยู่ที่เจ็ดสิบสามนะ ก็โอเคแล้วแหละเอาดิเอาดิ ลุยเลยฉลามอ่ะไม่ต้องกลัวมาช่วยเราเพื่อนนี่ ไม้หน้าสามเป็นไงล่ะ ไม่มีไม้หน้าสามก็สู้ได้น้องไม่ต้องกลัว นี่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 โหเรา เราห้าวอ่ะเราอ่ะเราห้าวอ่ะเราห้าวอ่ะ คนเราห้าวอ่ะคนเราอ่ะนะ เออ มามามา
ตกใจค่ะพี่เอ๋ย
ไม่ต้องชลมุนหรอกเราเก็บให้หมดในช่วงชลมุนเนี่ยเราชอบ เออนี่แหละเออนั่นแหละ อืมเป็นไงล่ะ ตอนนี้อ่าเอ้ยทำไมขนาดตัวเล็กกว่าเดิมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อโอเค ผมลองงงเลยนะเมื่อกี้ อ่านี่เราได้มีดแล้วหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไอตัวนี้เมื่อกี้เอาไปเนาะ มาดิ กุ้งยักษ์อ่ะกุ้งมังกรอ่ะเราอ่ะ โอ้โห
มันจุ๊บแหละได้
โอ้โหโอ้โหปูปูยักษ์ปูยักษ์ปูยักษ์สู้ปูยักษ์เป็นไงล่ะ โอ้โหไม่สู้เขาไม่ได้ครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราฟื้นได้อยู่ไม่เป็นไร
มันจุ๊บแม่แม่
เราเกิดแล้วเราเอาตรงนี้เลยนี่ เรากินตัวเล็กตัวน้อยก่อน
คนอะไร
แล้วก็เราเอากล่องนะครับทุกคนโอ้ได้ปืนได้ปืนอาก้าเนาะ แล้วก็อ่าได้กระดองเต่าป้องกันนั่นแหละ อ่าเพื่อนเพื่อนไม่ต้องกลัวมามาเอาเลยเพื่อน ไปเอาเลยเพื่อนไปเอาเลยเพื่อนไม่ต้องกลัวเพื่อนเอาเลย กินให้หมดนะเพื่อนอร่อยเลยนะเพื่อนนะ เออลูกอมอร่อยมากว่ะเพื่อนเพื่อนบอกว่าอร่อยมากเลยลูกอม นี่ไงผมจะตายแล้วตายแล้วครับทุกคน เอ่อจบเกมแล้วครับตอนนี้ฟื้นไม่ได้ละ เดี๋ยวเราไปดูลำดับของเราดีกว่านะครับทุกคน ตอนนี้ปูตัวนี้เอ่อเวลสิบสองแล้วนะเออ เวลสิบสองแล้วก็ quest ผ่านหนึ่งอันเนาะปลาสร้อยเนาะ ลำดับที่สิบแปดนะครับคนอ่าแล้วก็น่าจะปลดล็อกอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวไปดูก่อน
Not to say.
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคลิปเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับบ๊ายบาย